คาถาบูชาพระพิฆเนศเพื่อความสำเร็จ โอม สีคเนสา ยะ นะ มะ ชยคเนสะ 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 เทวา มาตา ชากี ประวตี ปิตามหา เทวา ละทุวัน กา โกคะ ละเค สันตะ กะเร เสวา เอก ทันตะ ทยาวันดะ จาระ ภุชา ธารี มาเถ สินธุระ เสเห มูเส กี อสวารี อันทนะ โก อังคะ เทตะ โก กายา พามนนะ โก กุตัน เทตะ โกทินะ นิราธนะ มายา